น้อย เนี่ยมันน้อย
สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ครับในทริปวันนี้เนี่ยผมได้ปลานาทุกท่านเนี่ยปีกมากันหน้าที่เขื่อนบ้านลานแหมเตื้อหนึงนะครับจุดที่เราอยู่เนี่ยเป็นจุดใหม่นะครับต้นห้องจุดหัวน้ำเนาะ ตรงลายตั้งปุ้นนะครับก็มีนาๆเปิ้นเบ็ดอยู่ หนึ่งท่านนะครับแล้วก็มีป้าๆเปิ้นมาแหมท่านหนึ่งนะตรงท่านนะครับเป็นจุดที่น้ำจะไหลออกมานะครับเปิ้นเลยฮ้องว่าจุดหัวน้ำนะครับวันนี้นะได้เดินทางมาตัวบัดแตงเต้าผู้เฝ้าขนม อยู่ด้านนี้เลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้แบบแตงเต้าแบบเตรียมตัวมาค่อนข้างจะดีครับสำหรับในทริปนี้นะในช่วงนี้นะครับ 3-4 เดือนนี้ก็อาจจะแบบพบกับน้องเอสปาจีนนะครับในช่วงนี้เนี่ยคือมันเป็นช่วงหน้าผลไม้เนาะคือน้องเอสปาจีนหน้าเดียวเนี่ยทำแล้วท่านใดที่ติดตามเฟซของน้องเอสนะครับน้องเอสตอนนี้คือไปขับรถคอกนะครับผมเป็นงานธุรกิจเนาะป้อน้องเอสที่เปิ้ลเป็นหัวคิวนะครับแล้วเปิ้ลก็ซื้อรถให้น้องเอสขึ้นไปครับ เป็นรถคอกนะครับหรือว่าที่รู้จักกันในนามว่ารถซังนั่นเองนะครับเป็นธุรกิจครอบครัวน้องเอสก็เลยได้ไปทำยาการตั้งปุ้นนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยน้องเอสบอกว่าเขาจะมาเบ็ดป่าด้วยกันอย่างแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวผมจะพานะไปดูเซตอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เราได้เตรียมมากันในวันนี้ก่อนนะครับสำหรับชุดเบ็ดหน้าดินที่ผมเอามาวันนี้นะครับก็ยังเป็นชุดเก่าที่ผมใช้ประจำเลยนะครับเป็นชุดเบ็ดกัน8ฟุตนะครับลอกมาป่าเบอร์3ปันเนาะแล้วก็ใช้2ตะขอเกี่ยวเม็ดโฟมตะขอเบอร์7นะครับเหยื่อที่เอามานี่ก็ยังคงเป็นเหยื่อเงาหนึ่งนะเมื่อก่อนๆที่เอามาเนี่ยเขาได้ปลานิลเป็นตัวหนึ่งก็ถือว่าอยากจะเอามาลองแหมเตือหนึ่งนะครับแล้วในทริปนี้เนี่ยเราได้มีนี่มาตัวนะครับไม่ นี่ฮะ ชุดตีเหยื่อปลอมนะครับสำหรับชุดตีเหยื่อปลอมชุดนี้นะครับได้รับการสนับสนุนมาจากนาผู้บ่ประสงค์ออกนามนะครับเปิ้นหันว่าในคลิปล่าสุดเนี่ยเฮาไปตีเหยื่อปลอมนะครับตีลำปูนนะเปิ้นหันว่าเฮาบ่มีการตีเหยื่อปลอมเตื้อเปิ้นก็เลยสนับสนุนมานะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะผมรู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอย่างใดราคาเท่าใดนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณน้าเปิ้นมาณโอกาสนี้นะครับที่ให้การสนับสนุนเนาะส่วนของช่วงของบัตเต้านะครับจะอยู่ตรงนี้นี่วันนี้บัตเต้าเอาชิงหลิวมานะครับนี่บัตเต้าจะอยู่ตรงนี้นะ บัตเต้าอยู่ตรงนี้ เล่นเป็น36ครับส่วนของผมเนี่ยจะเล่นเป็นสปิวนะฮะสปิวเปอร์อยู่ตรงนี้ สำหรับบรรยากาศรอบๆนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นบรรยากาศของหมายธรรมชาติเนาะก็อาจจะ มีโอกาสน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ต้องลองดูกันก่อนนะครับสำหรับในทริปนี้นะตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเวลาของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเบ็ดปลากันเลยมาดูซิว่าวันนี้ผมกับบัตแตงเต้าเนี่ยจะได้ปลาตะกลมปิ๊กไปทำกับข้าวที่บ้านก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมเขาทั้งสองคนด้วยนะครับผมเป็นไปดังตามคอนเซ็ปต์ของช่องเฮาปลากินเป็นเรื่องแปลก
ปลาบ่แดกเป็นเรื่องธรรมชาติเจ้า
เพราะนั้นไป รับการขว้าง เราต้องขว้างไกล ป่าอยู่ไปไกลๆครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย ใกล้ๆนะ ไปครับนะหาข้าวหาน้ำกินกันก่อนครับ เจ้านี้มาถึงหมายเจ้าครับมาถึงหมาย7 โมงเนาะ เข้าบ้านมา6 โมงป่ายครับวันนี้มาแต่งเต้าแปงหมูย่อ นะกับน้ำพริกตาแดงครับนี่ห่อมาจากบ้านเลย แปงกับมือ รสชาติก็จะเป็นได้พ่อหมูนะครับรับผิดชอบได้เลยครับหมูมา กินกันง่ายๆเนาะลูกเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวไปดู นาตลาดปุ้นกัมเนาะ เรามาเต้าเตรียมเข้า ว่าเปิดเป็นได้พองนะ บรรยากาศตอนนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นจุดริวครับ อ้าวน้าดอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ว่าไงนะดอนครับมีอาการหรือยัง
มีแล้วครับ มีกระจกแล้วครับ
ดูฮะนี่
เขาเริ่มเล่นงานละ
เล่นระยะอย่างนี้
เล่น36ครับ
36
ไม่ตาย
ยังมีอาการนะ
มันยิ่งก็หายไหมครับ
อ๋อ
ใส่หันนิดหน่อย
นี่ครับที่ผมว่าหัวน้ำนะที่ผมจะพาไปดูครับ นี่ครับหัวน้ำก็ โอ้เขาเจออย่างเอ่ย เขาเจอแหน่งเป็นพื้นเลย ไฟจูดเถอะครับเลยกะ ไฟจูดเถอะครับมั้ง เอาครับมั้ง ของไผ่หมูเนอะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมจูดละ เพื่อเขียนป้ายว่าห้าม ใส่ขายทุกชนิดมันก็ยังมี อย่างเก่านะไฟเขาหยอกครับจบเลย นะ นี่ไงครับ บรรยากาศหัวน้ำ ว้าว หัวน้ำเขื่อนบ้านลานหัวน้ำเขื่อนบ้านลานมีด้วยกันทั้งหมด6จุดนะครับอันนี้จุดแรกเนาะ นี่ นะครับตรงนู้นเลย ไหลออกมา เราก็อยู่แถวๆต้นๆหัวน้ำนะครับ โมงพวกเล่นหลิวเขาท่าขนาดเด้อแต่ว่า ต้องข้ามไปข้าจะไกล อ่ะเดี๋ยวปิ๊กไปที่เฮาดีกว่า
ไม่เจอกันสองอ่ะเนี่ย น่ะ ได้ปะ ไม่รู้
ได้แล้วเว้ย
มันดีใจมาก
ได้ละแตกแล้วเลยดอน นี่น้อยไอ้ก็แตกก่อนดอนแล้ว โคตรมึน4 ชั่วโมงครับนะฮะ กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนเหยื่อนะ วันนี้ตัวแรก ของเฮา ไซส์งามๆครับ ตัวนี้ ดู หามากินตึ๊กตึ๊กก็เลยลองดูครับ ถือว่าได้อยู่นะ การลองเขาก็ยังประสบความสำเร็จอยู่ มัน ปะน้องเขาปะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะทำการเอากัน แดง2กันนี่นะครับขว้างใกล้ๆเนาะส่วนแหม2กันนะเราจะลองขว้างไก่ดูนะครับหลังจากที่แต่เจ้าเนี่ยลองขว้างใกล้ละมันบ่ค่อยมีอาการตัวใดเนาะ ก็ยังบ่ฮู้เตื้อเหมือนกันนะครับว่าทางในพื้นน้ำเนี่ยมันมีอย่างพ่องนะก็อยากจะต้องรอลุ้นกันดูครับ ถ้ามันตกห้อมดีก็ดีไปครับแต่ถ้าตกห้อมบ่ดีก็เจอกันป่าไม่หินฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเลย <laughs> ขว้างอย่างไรวะเนี่ย ไอ้ก็ดีไอ้ก็ขว้างกันนี่อ่ะ ถ้ามันมาโดนก็อันนี้เอาใกล้ๆเนาะ อันนี้เอาใกล้หน่อยแล้วกัน ลองดู มันวันอะไรอย่างมาเดี๋ยวนี้
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl.
โอเคดีที่ ไอ้ไปแต่กี้ไอ้ได้ปลาลิมันตัวเอาย่างเนี่ย
โอ้ยคิดว่าปลาสองไปแล้ว
โดนกันเนี่ยเออเฮ้ย
ฮะ
เออมาโดนน่ะ
โดนเหรอ
เออ
ฮัลโหล
ปลาสร้อยเหรอเออมาอยู่วะ <laughs> มาเดี๋ยว ว่าโอ้ไอ้ยังวะกระดิ่งกระเด้งไปไหนวะมด
ตกน้ำไปพุ่นแล้วตกน้ำ
ฮะ ฮะ
ไปดิ่งตกน้ำ
ไปไม่ได้
เอาค่ะ
กี่โมงเนี่ย แตกแล้วครับ เกือบ4 โมงเมื่อแรงนะ ปลาตัวแรก เฮ้ยปลาตัวที่2ครับหลังจากปลานี้น้อยไส้งามเกาะ เป็นปลาสร้อยนะซึ่งก็หายไปมือขนาดครับปกติแล้วนี่แบบใจหน้าของมันนั่นเนี่ย มัน ปลาน้องห้องปลาปี้ถ้าจะดีห้องมันที่ปีถึงน้องได้อยู่ครับ ว่าจะมีละ
อันที่ตัวขว้างไก่ใช่ไหม
เออ ทำไมมันหนักกว่าเดิมอ่ะ และแล้วนะครับณตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของทริปนี้แล้วครับตอนนี้ได้ปิกมาที่บ้านกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับไปเบ็ดป่าตั้งแต่7 โมงปลายจนถึง5 โมงแมลงโดนไป2ตัวครับปลาสร้อยกับปลานิลนะส่วนปลาอื่นๆก็มากินเลยวันนี้ก็เอาปลา2ตัวขั้นไปให้ แม่เปิ้ลไปจีกินนะครับอ่ะส่วนเด็กๆนี่ก็อดเนาะ วันนี้กินอาหารเม็ดไปคนนะ ตัวนี้ชื่อคาลัมโอ๊ตนะครับนะ และสุดที่รักของผมนะกับหมาน้อยอยู่ตรงข้างล่างนี่เองนะเฮ้ยหางมันหางบังกล้องใช่ไหมเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมาหมด
เอ้ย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  ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แฮมเตือนนึงครับถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะต้องไป ลองกันแฮมเตือนนึงนะครับในทริปหน้านี่เราก็จะไปหมายอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านกันนะครับผมน่าจะเป็นหมายอ่างเก็บน้ำหนองปลาแขบนะเพราะว่าดูดีครับเด็กๆที่บ้านผมนี่เป็นแมวสีนิล4ตัวเลยนะ4ตัวเล็กพวกนี้ก็จะต้องหาปลาตะกลมให้เด็กๆกินนะครับผมในทริปวันนี้ก็ขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมและขอให้พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับในทริปวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอขอบคุณครับ และพบกันใหม่ครับผม ไม่ได้กินปลาเลยนะเรา อ่ะ4ตัว เอา ยังอยู่เข้ากะ ลาโมดดูดินี่ไงมังคุดดูสิ วันนี้ไม่มีปลานะ เออว่ะ
ประมูล